เหงื่อแกมันไหลลง
นิวกระเป๋านั้นเธอ
ฮะ เอาอีกแล้ว
ป๊าดแสดงว่าไปเว้าพื้นข่อยอยู่เดะนี่เนาะ
โน้ตบุ๊ก
พอพื้นนี้เหรอ
พระเอกอิหยังก็สิแต่งหน้าจั่งซี้ก็สิว่าจั่งซี้แม่นบ่
ไม่หนูไม่เคยไปดูพี่เลยแต่หนูจำจำวันที่พี่เรียกหนูไปนั่งไปหาได้อยู่
ติ เจ้าแนมเบิ่งตาข่อยติ
เอ้า
ก็สีแนมข่อยย้อนอิหยัง
เออ
สิบุลลีในใจ
เป็นสั่ง หรือว่าเป็นตาฮัก
ไปยะลังน้ำมาสิ บูลลี่เหรอ บอกกี่ครั้งแล้ว
เอ้ารถเราใกล้ฮอดไปนี่
นั่นแหละหนู บอกไปแล้วว่าเอาไป
มื้อนี้เราเร็วกว่ารถเดะซุเที่ยเขาได้มาท่า
อยากได้
ใช่
วันนี้เราเร็วกว่ารถ
อืมหนูก็บอกอยู่ว่าพี่นิว
พี่นิวเลารู้จักข่อยแต่ข่อยไปอยู่ปีแรกของแก่นนครเลยเดะคันคันเพลงนั้น
อุ้ยพี่นิวแกก็เก่าเนาะ
โอ้ ทำถ้าไม่ถ้าไม่ไรอยู่นี่ไปแล้วนะเนี่ย
ป๊าดปากแหม คือดากเป็ดแท้
เจ้าปอคอยไปฉีดปาก
มันเข้ามา
<laughs>